เอาละครับ เราทำการทดสอบดูสักหน่อยครับ อ่า นั่นแหละฮะก็จะเห็นว่ามีเสียง drop ของเครื่องโหลดลงมานะครับ เนื่องจากว่าสภาพเครื่องของปั๊มโซล่านี้ก็ยังเบาๆอยู่นะครับ มีปัญหาระบบโซล่านะครับเดี๋ยวก็จะให้ป๋า ทำการเช็คระบบโซล่านิดนึง ปรับแต่งกวนาใหม่นะครับจูนเครื่องขึ้นมานิดนึง รถ รุ่นสองทำงานได้แค่นี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ อืม สภาพเอวแน่นดีนะครับรถคันนี้ ก็เหลือติดปัญหาตรง pressure ของกระบอก arm นะครับ หาย แต่ก็จะทำการปรับแต่งให้สามารถทำงานได้นะครับ ตามงบประมาณนะครับ อ่าซื้อมาหลายตังก็เอาทุนคืนก่อน <laughs> หาทุนคืนก่อนนิดนึงนะครับแล้วค่อยๆซ่อมไป ช่างแก่ๆก็เจอกันแต่รุ่นเก่าๆนี่แหละครับอ่าค่อยๆจูนค่อยๆปรับแต่งช่วยกันไปครับ ถ้าจะเปลี่ยนหมดทั้งคันนี่ก็โอ้โหหลายตังค์ครับหลายตังค์ แล้วก็แก้ไขให้ ทำงานได้ก่อน จะมีติดโหลดนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องยนต์นี่ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะนิ่มเท่าไหร่นะครับ เสียงปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับ ระบบหัวฉีดเนี่ย เดี๋ยวเซตระบบเพชร โซล่าอีกสักหน่อยก็ น่าจะโอเคแล้วครับ ปรับจูนให้ทำงานได้แค่นี้ก่อนละครับ เดี๋ยวก็ มีตังค์สักหน่อยแล้วค่อย ปรับแต่ง แก้ไขระบบ กระบอกบนแล้วก็ระบบโซล่านะครับ ก็น่าจะเพิ่มพลังงานขึ้นมาอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามกันตลอดมาขอบคุณท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ <laughs> ฝากกดติดตามค่ายสอสังหารด้วยครับช่าง บ้านๆเรา ได้มาช่วยเหลือเครื่องจักรคนหนัก อ่านะครับ แต่รู้สึกว่ากาวนาจะมีปัญหาครับอาการติดโหลดอย่างเงี้ย อ่า เดี๋ยวจะให้ป๋าเราจัดการเรื่องปั๊มโซล่าของหัวฉีดสักหน่อยแล้วก็ปรับแต่ง ระบบไฮดรอลิกเพิ่มเติมอีกก็จะโอเคแล้วครับ สำหรับ Mark ทู คันนี้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม